ค่ะทุกคนคะน้ำพริกหนุ่มก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ได้1ถ้วยพูนๆนะคะค่ะสูตรนี้ทำไม่ยากเลยเพื่อนๆก็ทำขายได้นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้จะทำเมนูน้ำพริกหนุ่มนะคะได้พริกหนุ่มมา4ถุงนะคะทุกคนราคา 3.99 ก็ตีไป4ดอลเนาะค่ะเขากำลังเคี้ยวกำลังสดนะคะกำลังดีเลยค่ะแล้วเราจะมาแกะออกแล้วล้างทำความสะอาดนะคะค่ะเราก็ได้นะคะพริกสดมาด้วยนะคะเป็นพริกสดยาวนะคะมา2ถุงอันนี้ก็ราคาก็2ดอลกว่านะคะค่อนข้างแพงค่ะเพื่อเติมความเผ็ดนะคะค่ะแล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะก็มีหอมแดงนะคะ หอม หัวใหญ่ หอมหัวใหญ่เล็กค่ะเอาแบบเล็กแล้วเวลาเราจะเอาไปอบมันจะง่ายนะคะแล้วก็กระเทียมค่ะทุกคนค่ะเราจะเอาเข้าไปอบแบบนี้เลยเพื่อที่ว่า อบอยู่ในเปลือกของเขาค่ะมันจะได้หอมๆนุ่มๆเนาะ ค่ะเราใช้นะคะองศาวันนี้200องศาเซลเซียสนะคะ ถ้าอันไหนสุกก่อนเราก็จะออกมาก่อนนะคะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้เราก็จะเอาลงไปอบนะคะเราก็จัดเรียงไว้ได้2ถาดนะคะ เราจะคอยดูนะคะอันไหนสุกก่อนนะคะเราก็จะออกมานะคะ หรือว่ากลับด้านเขานะคะทุกคน ทุกคนคะ นี่ค่ะหน้าตาพริกของเรานะคะเราก็คอยกลับด้านนะคะนี่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะออกมาเลยค่ะ อันนี้มันอยู่ชั้นบนนะคะก็จะสุก ง่ายกว่าชั้นล่างนะคะก็ ทยอยกลับด้านค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะพริกของเราก็สุกแล้วนะคะ ค่ะเราจะ ปอกเปลือกนะคะปอกไปทีละอย่างเนาะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมอันนี้ก็พริกเขียว ตัดหัวเขาออกค่ะ ใส่ไว้นี่ก่อนนะคะทุกคน อันไหนแก่ก็ ตัดออกค่ะไม่เอาเนาะ ค่ะส่วนพริกนะคะ ก็ เอาเปลือกออกแล้วก็เอาเมล็ดออกค่ะ โอเคเราจะทำไปจนเสร็จนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะทุกคนคะพริกของเรานะคะก็แกะเปลือกเสร็จแล้วนะคะค่ะเราก็จะมาตำนะคะสำหรับพริกตัวนี้นะคะเราก็ทำเป็นฉีกเป็นเส้นๆนะคะเส้นยาวๆนะคะทุกคน ให้เขาออกมาสวยๆนะคะค่ะ คือเราจะไม่ปั่นนะคะเพราะว่าเราอยากให้เขาเป็นเส้นสวยๆงามๆเนาะ ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะตำนะคะให้เขาแหลกนะคะทีละอย่างก่อนที่จะเอามารวมกันอีกทีเนาะ ค่ะจะตำไป ทุกอย่างให้แหลกนะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ พริกก็ตำเสร็จแล้วนะคะทุกคนต่อไปก็เป็นกระเทียมค่ะกระเทียม ตำทีละอย่างนะคะให้เขา แหลกจริงๆเลยเราก็ค่อยเอารวมกันอีกทีค่ะ นี้หอมนะคะทุกคนหอมหัวใหญ่กับหอมแดงค่ะ ตำรวมกันนี่ก็ละเอียดแล้วล่ะ เราพอใจแล้วเราเอาก็ประมาณนี้เนาะ ค่ะเอาออกไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวก็ตำพริกหยวก พริกหยวกเนี่ยเราจะไม่ตำให้แหลกละเอียดนะคะจะให้เขาเป็นเส้นๆอยู่นะคะ นี่ค่ะที่เราตำแล้วเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็จะแยกไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยรวมอีกทีตัวนี้ตำต่อนะคะ เราตำพริกหยวกไม่ให้เละมากนะคะเพื่อให้เขาเป็นเส้นสวยๆพอตำเสร็จแล้วเราก็จะเยอะๆๆเข้าหากันค่ะ พร้อมกับเครื่องปรุงค่ะ ค่ะตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะปรุงนะคะทุกคนนี่คือพริกของเราที่ตำไว้อันนี้ก็พริกหยวกนะคะ พริกเขียว อันนี้ก็กระเทียมนะคะแล้วก็หอมแดงแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะค่ะรวมกันหน้าตาประมาณนี้นะคะเราแบ่งแยกการตำเพื่อให้เขาละเอียดนะคะแล้วก็ค่อยมารวมกันอีกทีนะคะเครื่องปรุงนะคะก็มีเกลือนะคะเราจะปรุงลงไปเลยนะคะเราจะปรุงลงไปนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาใส่ครกนะคะ ค่ะ ประมาณนะคะก็ปลายช้อนชานะคะ เกลือ เราจะไม่ใส่เยอะมากเดี๋ยวมันจะเค็ม อันนี้คือชูรสนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะเราจะใส่ไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลนะคะทุกคนน้ำตาลก็ประมาณ ครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้ผงรสดีค่ะ ผงรสดีประมาณ ปลายช้อนโต๊ะเนาะนะคะ โอเค แล้วก็ ซอสค่ะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ 1 ช้อนครึ่ง นะคะ โอเค ซอสฝาเขียวค่ะ 1 ช้อน น้ำปลาค่ะ น้ำปลาประมาณครึ่งช้อนเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ตำรวมกัน เวลาเพื่อนๆปรุงนะคะ ใส่ลงไปแต่น้อยก่อนนะคะ ถ้าเกิดไม่พอนะคะ ก็ เพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปค่ะ รวมให้เข้ากันเลยค่ะ ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เราก็จะชิมดูนิดนึงนะคะ ว่า น้ำพริกของเราโอเคยัง ทุกคนคะยังไม่พอต้องใส่น้ำปลาอีกเนาะ ใส่น้ำปลาอีก โอเค ประมาณ ครึ่งช้อนเนาะ ค่ะ แล้วก็ผงรสดีนิดนึง รสดี โอเค นี่ก็ได้แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆทำนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ กะเอาอย่างละนิดละหน่อย ต้องการจะให้หนักไปด้านไหนนะคะ ก็ใส่ตัวนั้นลงไปนะคะ น้ำปลาก็จะมีความเค็มมากกว่าซอสนะคะ ต้องการให้ออกรสค่อนข้างเข้มข้นมากกว่าก็เติมน้ำปลามากกว่าซอสค่ะ ถ้าอยากให้ออกหวานๆนัวๆก็จะเป็นซอสมากกว่านะคะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวชิมอีกครั้งหนึ่งเนาะอร่อย อร่อยมากเลยค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะจัดเสิร์ฟกับไข่ต้มนะคะทุกคนค่ะทุกคนคะ น้ำพริกหนุ่มก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้1ถ้วยพูนๆนะคะ ค่ะ สูตรนี้ทำไม่ยากเลยเพื่อนๆก็ทำขายได้นะคะ ถ้าไม่ขี้เกียจแกะเปลือกนะคะ ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเราจะทำรับประทานนะคะ ไว้นานๆก็แบ่งใส่กล่องเล็กๆ แล้วใส่ช่องแข็งไว้นะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าจะทำทานนะคะ ก็ประมาณ1อาทิตย์เนาะนะคะ ไม่ควรจะเกิน1อาทิตย์เพราะอากาศก็ร้อนเดี๋ยวจะท้องเสียนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะทานกับไข่ต้มนะคะ ไข่กำลังต้มอยู่ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน น้ำพริกหนุ่มของเรา ไข่ต้ม แล้วก็ผักลวกนะคะ ค่ะ นี่คือผักลวกที่ผสมผสานกันหลายอย่างนะคะ มีข้าวโพดเนาะ มีมันฝรั่ง มีถั่ว มีแครอท แล้วก็มีค่ะทุกคนค่ะ นี่คือน้ำพริกหนุ่มของเราที่ทำวันก่อนเนาะ ค่ะ เราก็จะทานคู่กันนะคะ แล้วก็จะหาผักมาแก้มด้วย หรือว่าจะต้มไข่นะคะ ทานรวมกันก็เข้ากันได้ดีๆเนาะ